เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Stray ตอนที่หกกันแล้วนะครับ ผมจะได้ลางสังหรณ์ว่า ไม่ใช่ห้องนี้ เอ้า กูหาห้องนั้นไม่เจอว่ะ อยู่ไหนวะ ห้องนี้เหรอ เอ้า หาตัวนี้ เฮ้ยนี่ไงปัดปู เออ ใส่มอเตอร์ไป แบตเตอรี่ โอเค โอเคเปิดแล้วครับ เย้ทำงาน ทีนี้เราก็เอากุญแจไปไข แค่นั้นเอง ครับโอ้ ไปเป็นไปครับ ยาฮูอย่าให้มีโดรนมาขัดขวางเลย กูขอร้อง กูเหนื่อยมาก เย้ โอเค เอากุญแจไข แล้วรถไฟก็ทำงาน เย้ เปิดฮ่าฮ่า สู่การผจญภัยครั้งต่อไป ฮ่าฮ่า เรามาอยู่บนรถไฟแล้วครับนี่นี่คือห้องควบคุม ฮ่าฮ่าห้องควบคุมนะครับคุณผู้ชม ก่อนไปเข้าไหม ถึงสถานีแล้ว เย้ เปิด สถานีไหนวะนี่ สวัสดีครับ ลองคุยกับมันหน่อย สวัสดีมีอะไรฉันช่วยไหม อ่าผู้ช่วยสี่สิบเจ็ดนะ ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ขึ้นบนไป โอ้โหแถวนี้ขาวสะอาดมาก ฮ่าฮ่า ไอ้นี่กำลัง ตัดกิ่งไม้อยู่ สวัสดีผู้พักอาศัยในเขตกำแพงที่เก้าสิบเก้านะฮะผู้ช่วยศูนย์หกสอง ต่อไปครับ ทำความรู้จักพวกเขาหน่อย อ่าฉันกำลังหา ฉันกำลังทาสีพื้นนี่อยู่นะ อ่ากรุณาระวังสีที่เปียกด้วย ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับนี่คือ อ่าผู้ช่วยสองหนึ่งหนึ่งนะฮะ อ่ากำลังทาสีอยู่นะ <laughs> อ่าโอ้จะให้ทักหมดเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ครับมันเขียนว่าเมืองปิดนะครับ เอ่อเมืองปิดแล้วก็ การฝ่าฝืนพรบ พรกในสถานการณ์ฉุกเฉิน เอ่อจะได้รับโทษอย่างหนักนะฮะ อ่าอันนี้กำลังกวาดอยู่ ตู้หยอดน้ำไม่มี มาเยี่ยมชมเฉยๆเออ เนี่ยเนี่ย เปิดไม่ได้วะ กดไว้ กดไว้ไม่ได้นะครับ ทำยังไงกดได้ ทำยังไงถึงกดได้ หรือว่าต้องถามอ่าไอ้หุ่นยนต์พวกนี้ เนี่ยกดได้ไหม กดไม่ได้นะ เนี่ย สวัสดีตอนนี้งานของฉันก็คือทำความสะอาดกระจก ผู้ช่วยหกหนึ่งหก หากมีคำขอใดๆกรุณาติดต่อไปที่ห้องควบคุม ขอให้เป็นวันที่ดี ห้องควบคุม อยู่ไหนวะ นี่ สวัสดีเมืองนี้ถูกปิดไว้เพื่อความปลอดภัยของเจ้า ผู้ช่วยเจ็ดเก้าห้านะครับ หากมีคำขอใดๆกรุณาติดต่อไปที่ห้องควบคุมขอให้เป็นวันที่ดีโอเค ห้องควบคุม อยู่ตรงไหนห้องควบคุม ถามหมอนี่เลย มันรู้แบบ อ่า เป็นคาซีนสวัสดีผู้พักอาศัยอยู่ในเขตกำแพงที่เก้าสิบเก้า ประตูที่นำทางไปยันด้านบนของ ที่ถูกล็อกอยู่เนื่องจากตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนการกักตัว หากมีคำขอใดๆกรุณาติดต่อไปที่ห้องควบคุมขอให้เป็นวันที่ดี อืม กรุณาติดต่อไปที่ห้องควบคุม แล้วห้องควบคุมมันอยู่ไหนวะ ช่วยนำทางให้หน่อยได้ไหม นี่วะไม่กดไว้ได้ยังเนี่ย คือตู้ อยู่ตรงนี้ เออทำไมกูเพิ่งจะมาสังเกต เออ มามามาอยู่ตรงนี้มาอยู่ ตามกูมา มันมีเครื่องดูดฝุ่นอยู่ในนี้ปะโถ กูก็ลืมสังเกต โอเค อ่า กดไว้ได้ไงไม่ได้นะครับ โอเค คราวนี้เราก็แฮกได้แล้ว โอเคมามามานี่นี่ กดไว้ อ่าแล้วก็ นี่เป็นไง ควร ฮ่าฮ่า อัจฉริยะเว้ย <laughs> ถ้าไม่ดูพี่เอกคงงงนี่ ลืมไปมีเครื่องดูฝุ่นอยู่ <laughs> คัดซีนครับผม อ่า นี่คือห้องควบคุมของเอ่อเมืองทั้งเมือง พวกเขาควบคุมทุกอย่างจากที่นี่ และมันว่างเปล่า แค่นี้ ฉันจำได้ ว่าฉันเกลียดพวกเขามากเอ่อพวกเขามีทุกอย่างพื้นที่ความสะอาดพลังงานไม่จำกัดอิสระและจะอ่า อ่าอิสระ ที่จะไปไหนก็ได้ แต่ทั้งหมดนั่นคือ นั่นก็ไม่ได้ช่วยให้พวกเขาสักเท่าไหร่ โรคระบาดไงล่ะ ฉันจำได้แล้ว อืม ทุกคนกำลังจะพากันไปตาย และยังคิดว่าตัวเองนั้นอยู่สูงกว่า ที่สิ่งอื่นใดนะครับ เอ่อพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อช่วยให้เราเลย ฉันต้องมองครอบครัวฉันตายไปรู้สึกสิ้นหวัง ฉันทำอะไรเพื่อช่วยพวกเขาไม่ได้เลย อืมแต่ฉันยังช่วยเจ้าได้ ฉันยังออกไปจากข้างนอกได้ไปด้วยกันไหม ฉันจะแบกความทรง ผมจะแบกความทรงทั้งหลาย ความทรงจำทั้งหลายของมนุษยชาติและคนที่ฉันรักเอาไว้ โอเคสมอง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ความทรงจำ ไม่เต็มร้อยนะ ห้องควบคุม ตรวจสอบ อืมนี่อะไรคือคอมพิวเตอร์หลัก อืมกำลัง reload ครับ อืม ดูจากข้อมูลที่บันทึกไว้ไม่มีใครมาที่นี่หลายปีแล้ว ทั้งเมืองติดอยู่ในการล็อกดาวน์มานานแล้ว ถ้าเราปิดมันได้ เราก็น่าจะออกไปได้ เราต้องทำให้ระบบที่เหลือออนไลน์ คอมพิวเตอร์เหล่านี้เก็บข้อมูลให้เรา ต้องการไว้ เราต้องเปิดพวกมัน โอเค ระหว่างที่เจ้าเปิดพวกมัน เอ่อ ฉันจะ เอ่อ ฉันจะหารหัสผ่าน และกุญแจเข้ารหัส เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบ โอเค เปิด เขาบอกว่าเปิด เปิด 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 ลงไป อ่า โอเค แล้วโหเนี่ย เออ เปิด โอเค กระโดดไปฝั่งนู้น อ่า เปิด อ่า เปิด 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 นี่ เปิดคอม โอเค เปิดแล้ว เพื่อ ลงไป แล้วก็ฝั่งนู้น เอา เออ เปิด นี่ แตะ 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 อ่าฮ่า เป็นไงเพื่อน กูเปิดให้หมดแล้ว ได้ผล เจ้าทำได้ดีมากเพื่อน ฉันเจอแล้ว อ่า ฉันรู้แล้วว่าจะเปิดเครื่องยังไง มีบางอย่างที่ปกติที่นี่ อะไร จัดการเลยเพื่อน เดี๋ยวนะ อาจจะมีพิธีอยู่ แฮกระบบอีกทีหนึง ปื๊ดเข้าให้ อ๋อ ล็อก ชิปหาย อ่า ตรงนั้นคือ เอ่อ workstation และใช้เปิดเมือง แต่มีการ เอ่อ รักษาสถานะปลอดความปลอดภัยหลายชั้นที่ขัดขวางเราไว้ ตอนนี้เราต้องทำให้ ต้องทำ ต้องทำเท่าที่ทำได้ ฉันจะให้คอมพิวเตอร์ ส่วนเจ้า ก็ทำลายข้าวของซะ มันเปิดล็อกด้วยระบบหลายชั้นนะครับ ไม่ได้ ไอ้นี่ นี่เป็นไง กดไว้ ควร ย้ายในระบบล่ม อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ๋อนี่นี่นี่ มี บางอย่างอยู่ตรงนี้กดไว้ ไป ปราบเข้าให้ แล้วไงอ๋อตรงนี้ มันบังอยู่ นี่ กด X แฮกระบบ รีโหลด ไปปึ๊บเขาให้อ้าวชิบหาย <laughs> ระบบซับซ้อนกว่าที่เราคิด อ้าวชิบหายแล้วครับ อ้าวสัญญาณเตือนภัยดัง เราทำไง ไม่นะ เราต้องทำต่อไป สัญญาณเตือนภัยดังเหรอ จะมีใครเข้ามาไหม เนี่ยแฮก โอ้ โอ้โห คือไปไม่รู้เรื่องนะครับตอนนี้ ไม่ต้องห่วง เราต้องเปิด server station แล้วฉันจะชาร์จใหม่แล้วฉันจะชาร์จได้ ไป เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกล็อกหนึ่งครับ ซึ่งมันเป็นตรงเนี้ยเราทำไง อยู่ตรงไหนวะอันนี้ ตัดผูกูสงสัยอยู่ กด Y วน โอ้โหอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก แล้วก็แฮก ไป ไม่มึงจะตายเหรออย่าเอื้อ โอ้ชิบหายเลยกู เออฉันคิดว่าร่างเล็กๆนี่มันคงจะจบเหีแล้ว ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร อ่าแค่พาฉันไปที่ server station อ่าเราก็จะปิดสัญสัญญาณเตือนภัยนั้นได้ โอเคมา ไปไปไป พาเพื่อนเราไปที่ ชาร์จครับ มาอยู่นู่น กูก็หลงทางไปเรื่อย ไม่ มากดไว้ เออ เมื่อกี้ไม่ตรงนะครับ ขออภัย มา สำเร็จเราปลอดภัยแล้ว อย่าบอกนะว่า ฟังนะ ฉันมีบางอย่างจะบอก อะไร ฉันรู้ว่าพลังงานที่ต้องใช้ในการปิดระบบควบคุมส่วนกลางของเมือง นั้นเยอะมาก มากกว่าที่ร่างโดรนตัวนี้จะรับมือไหว ตอนนี้ระบบรักษาความปลอดภัยปิดแล้ว แล้วฉันก็จะสามารถเข้าขับควบคุมระบบและเปิดเมืองนี้ได้ การเขียนซ้ำระบบ อาจจะทำซอฟต์แวร์ของฉันพังได้ แต่ฉันตัดสินใจแบบนั้นไปแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ฉันได้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เครื่องแรก และฉันก็ได้รู้ว่าผลที่จะตามมา ฉันขอโทษ ที่เราคงไม่ได้ไปดูข้างนอกด้วยกัน เคยคิดว่าฉันนั้นจำเป็นต้องแบกความทรงจำของมนุษยชาติเพื่อรักษาอดีตเอาไว้ แต่ฉันเห็นอนาคตตัวทุกคนรวมทั้งเจ้า มา มาให้ถอนมันออก เอาถอนออกแล้วอ่ะ เจ้าเป็นเพื่อนของฉัน เพื่อนที่ดีที่สุด ขอบคุณนะ อ้าว มึงจะตายเหรอ ยา เฮ้ย เฮ้ย ตายจริงเหรอวะ เอาโอ้ ไม่ โอ้ ไม่น่าเลย โอ้โห รูปนี้เหมาะเป็นปกมาก อ้าว รีบูทครับ รีบูท เฮ้ย หลังคาเปิดแล้ว เย้ ไอเห็บหมัดก็ตายซะ <laughs> มันมาตายครับ <laughs> เฮ้ย อากาศแจ่มใสแดดจ้าไม่โปร่ง เป็นวันแรกครับ ที่หุ่นยนต์นั้นได้เห็นแสงแดด หุ่นยนต์ไม่ได้เห็นแสงแดดมากว่าสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่หุ่นยนต์นั้นได้เห็นแสงแดด โอ้ไม่ช่างจ้าซะเหลือเกิน เย้ เราทำสำเร็จ แต่น่าเสียดายครับเพื่อนรักของเราตายแล้ว โอ้ย มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ ฉันจะไม่ลืมนาย เพื่อนรัก ฉันคิดถึงนายตลอดไป ไว้อะไรให้เพื่อนของเรา เออไม่นะ แมว แมว อ่ะ ไว้อะไรเสร็จแล้วครับ โอ้ย โอ้ยไว้อะไรสักหน่อย ขอบคุณ ที่เป็นเพื่อนร่วมทางมาที่เป็นเพื่อนร่วมทางของเรามาตลอดทั้งเกม ถ้าหากชาติหน้ามีจริงเราคงได้เกิดมาเจอกันอีก ลาก่อนเพื่อนรัก ไปแล้ว ข้าต้องไปแล้ว ไว้อะไรเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห เมืองทั้งเมือง หลังคาเปิดแล้วครับ อ๋อ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน ฮ่า ในที่สุด แน่นอนครับ วันงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา ชีวิตของเราต้องโรยลาไปตามวัย อ่า ออกไปจากที่นี่กัน ตอนนี้หุ่นยนต์อะไรไม่มีแล้วนะครับ ไอ้นี่ก็ยังทำความสะอาดอยู่มึงไม่ตกใจกันหน่อยนะ ฮะ มึงเห็นแสงแดดมึงไม่ดีใจหน่อยไง เออ เอา ได้เวลาเข้าไปตรงนั้นแล้วครับห้องฉุกเฉิน เข้าไปได้แล้วใช่ไหม นะ อ้าวเปิดแล้วครับ โอ้ ฮ่าเปิดเมือง เย้ ในที่สุด เราก็ได้ออกไปจากข้างนอกสักทีนะครับ อยากให้เพื่อนของเรามาเห็นจริงๆ ตอนนี้ผมกดวิ่งไม่ได้แล้วนะครับ จบแค่นี้เองเหรอ พูดจริงปะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเกมจบอ่ะ อ๋อผมว่าน่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้ว อ๋อดีใจที่ภารกิจสำเร็จครับ แล้วก็เสียใจที่เพื่อนของเราต้องมาตาย ไม่ได้เรียกว่าตายครับ เรียกว่าเจ๊ง แต่ผมว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ อ่า เพราะว่าเขาจะมีชีวิตอยู่นะ อ้าวจบแล้วเหรอ จบจริงปะเนี่ย เย้จบแล้ว วู้ ตบมือให้ตัวเองครับที่เล่นเกมนี้จนจบ แล้วก็ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ให้การสนับสนุน ช่อง HUNTER SKY มาจนถึงทุกวันนี้ ผมดีใจนะที่พวกคุณนั้น กด Subscribe ให้ผม แล้วก็เสียใจ ที่ยอด Subscribe นั้นลดลงนะครับ คนหายไปกว่าครึ่งเลยนะ ก็ที่ผมทำไปทั้งหมดก็เพื่อคุณผู้ชมนะครับ อาจจะแปลผิดแปลถูกหรืออ่านอะไรไม่ออกก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือผมว่านะ เกมเนี้ยมันน่าจะมี ดี แอล ซี นะครับ ตอนเนี้ยผมขอข้ามไปก่อนเผื่อติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ผมว่าไอ้เพื่อนหุ่นโดรนของเราเนี่ยมันเป็นมนุษย์มันเคยเป็นมนุษย์มาก่อนแล้วก็ ถ่ายโอนความทรงจำของเราเนี่ย ลงไปในหุ่นโดรนเพื่อให้ตัวเองนั้นมีชีวิตต่ออีกหนึ่งร้อยปีนะครับ อ่าแล้วก็จำศีลหุ่นยนต์ตัวนั้นเอาไว้รอให้ใครสักคนหนึ่งมาเปิดนะครับจนแมวตัวนี้เนี่ยเข้าไปเห็นเข้าแล้วก็เปิดมันโดยไม่รู้ตัวนะครับ ความทรงจำนี้มันก็เลยถูกรีบูตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับผม อ่า แล้วก็ค่อยๆเก็บความทรงจำไปเรื่อยๆนะครับ เออ จนกระทั่ง มาวันหนึ่งเนี่ย หุ่นยนต์ตัวนี้ก็ค่อยๆ จำทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนได้ อ่า ไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เสียใจด้วยครับ ผมนั้นเก็บไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ <laughs> อ่า ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ต่อไป ผมว่านะ น่าจะอัปเดต ดี แอล ซี ขึ้นมาอีก อีกส่วนหนึ่งนะครับผม เพื่อจะให้แมวตัวนี้เนี่ย กลับไปหาพวกพ้องได้ เออ ประมาณนี้ นะครับผม ขาดแค่นี้แหละ <laughs> ฝากไปถึงผู้พัฒนาเกมด้วย มันขาด ตรงส่วนนี้ไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Hunter Sky ด้วยนะครับผม คราวหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูไปพร้อมกันนะครับผมสำหรับคราวนี้ แต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่เกมหน้า ไซโยนาระครับผม